เปิดความแซ่บลูกทุ่งสาวสุดฮอตลำไยไหทองคำ
ไอ้ท่าตะกี้ใช่ไหมท่าทัวร์
อืม คือถึงขนาดคนขอให้สอนมันจะต้องลงยังไงมันต้องกดเอวยังไงมันต้องแยกส่วนยังไง
ก็ จะต้อง ย่อเยอะๆค่ะ หุบและอ้า ลงลงหุบอ้า
โอ๊ย
ทำได้ทำได้
อ้าหุบอ้า
ลำไยนี่เป็นสายเข้าวัดอ่ะใช่ไหม
สายเข้าวัดค่ะ เพราะว่าวัดจ้างไปร้องเพลงค่ะอา
โอ้โธ่
อ่าวัดทับกระดานไปมะ
วัดทับกระดานนี่ไปทุกปีเหมือนกันค่ะ
อ่ะ
วัดทับกระดานหนูไปไหว้แม่ผึ้งค่ะ
ร้องเพลงของแม่ผึ้งได้แทบจะทุกเพลงไหม
ก็ไม่ทุกเพลงแต่ว่าก็หลายเพลงค่ะอาหลายเพลงแต่ว่าอาจจะไม่ได้ร้องเก่ง
อืม เอางี้อยากจะฟังเพลงของพุ่มพวงนี่นะครับ
ค่ะ
ร้องสดเลย
ได้ค่ะ ได้
แต่ห้ามร้องเกินเจ็ดคำ
เจ็ดคำ
เจ็ดคำ
เดี๋ยวจะนับให้ไม่เกินเจ็ดเลย
นะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ตีสิบเดย์เสาร์นี้ห้ามพลาด